เดินจับมือกันทุกสุขด้วยกันหัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไร ฉันไม่เคยลืมจากใจ วันที่เรายิ้มวันที่ทะเลาะผ่านวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียง แล้ว ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ เพลงและของขวัญตัวจากโรงหนังจดหมายที่ส่งให้กันในวันที่ห่าง ฉันนั้นยังคงเก็บไว้วันที่ในลายถ้อยคำที่ปลอบใจผ่านวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้
ไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะ
ไม่รู้ว่าเธอไม่รู้ว่าจะได้ยินเพลงนี้หรือยัง อยากจะให้เธอช่วยมารับฟัง ว่าฉันนั้นคิดถึง คุณอาวินัย พันธุรักษ์ครับ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่
เธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน
ข้าง
ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ
แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉันเพราะเธอ ทุกๆอย่างที่ผ่านมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน
เพราะ เธอ ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ เคยเกิดขึ้นกับฉัน
เพราะเธอ เพราะเธอ ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่าง ที่ผ่านมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นเพียงเวลาสั้นๆ
แต่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะ เธอ
คุณอาวินัยพันธุรักษ์ขอบคุณครับ ขอบคุณอามากครับผม
สวัสดีครับพี่ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณนะครับบอยครับ
รอนานไหมครับพี่ต่อยครับ นานเหมือนกันนะครับพี่
ก็เราจะมีความสุข
อ๋อ
ครับเราจะมีความสุขครับ
ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับที่รักพี่ต่อยไหม เสียงพี่ต่อยเป็นไง
ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคนครับขอบคุณมากครับ วันนี้เป็นวันที่ผมมีความสุขมากนะครับที่จะได้มาขึ้นเวทีกับทั้งน้องบอยและน้องป๊อดนะครับทั้งสองคนซึ่งเพลงที่เราได้ทำงานร่วมกันนั้นประสบความสำเร็จไปอย่างดีนะครับ
ครับผมก็ต้องขอบพระคุณพี่ต่อยจริงๆนะครับที่ให้เกียรติพวกเรานะครับพี่ต่อยเนี่ยเป็นเรียกว่า เป็นนักร้องเป็นศิลปินในดวงใจของพวกเรามา
ขอบคุณครับ
ตั้งแต่ผม อาจจะยังไม่เด็กมาก
ตั้งแต่ผมเป็นทารกครับ
<laughs> คุณป๊อต
เพราะว่าที่บ้านผมเนี่ยตอนเป็นอยู่ในเปลนะฮะจะมีวิทยุอยู่เครื่องนึงแล้วก็จะเปิดเพลงสุด
โอ้
จุดเพลงของ The Impossible ครับ
โอ้ครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับนี่คือตำนานในอดีตครับ <laughs> ขอบคุณมากขอบคุณครับ
เลยอยากจะขอพี่ต่อย ร้องกับพวกเราสักเพลงได้ไหมครับพี่
โอ้ด้วยความยินดีครับ
และในเพลงนี้ผมอยากจะให้พี่ต่อย ช่วยลองเล่าประสบการณ์ จากที่พี่ต่อย จากเด็กมาจน อายุวัยรุ่นนี้นะครับพี่
ครับรุ่นนี้รุ่น
รุ่น <laughs> อายุ พี่ต่อยน่าจะมีประสบการณ์เยอะ
ครับ
นะครับผมดังนั้นเนี่ย
ครับ
ถ้ามี wisdom ที่พี่ต่อยจะบอกได้กับคนที่ เหมือนตอนนี้กำลังเหมือนอยู่ๆเพราะมีปัญหาเขาเรียกว่ามีปัญหาเศรษฐกิจทั่วโลกใช่ไหมครับตอนนี้ก็มีหลายคนน่าจะรู้สึกฟางเส้นสุดท้ายกำลังจะขาดแล้วนะครับหรือว่า
ใช่ครับครับ
เหมือนแบบชีวิตมันกำลัง จะสิ้นสุดอ่ะพี่ต่อยจะบอกว่า ยังไงกับพวกเขาดี
ในความคิดของผมเนี่ยผมคิดว่า จากที่เราจำความได้จนถึงปัจจุบันเนี่ย เราลองผิดลองถูกชีวิตมาพอสมควรนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องมีสัญชาตญาณในการที่จะแก้ไขด้วยตัวของตัวเองนะครับผมคิดว่าคำว่าสตินั้นเป็นสิ่งที่ ดีที่สุดนะครับเมื่อมีสติในปัญญาก็เกิดนะครับในสิ่งที่เราจะต้องเดินทางไปมันมีอยู่สองทางทางสองแพร่งนะครับว่าเราจะเลือกเดินทางไหน ทางที่ดีที่สุดนั้นควรจะเลือกทางไหนเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่สตินั้นเป็นคนให้ปัญญาเรานะครับก็คิดว่าสิ่งนี้จะทำให้ทุกคนนั้นมีความสุขในชีวิตนะครับเราไม่เดินหลงทางครับ
ขอบพระคุณมากครับพี่ต่อยครับ
ขอบคุณครับ
เราเลยจะขอเล่นเพลงนี้นะครับ เราได้รับ พี่ต่อยมาร้องด้วยกัน
เมื่อความคาดหวังของเรานั้นพังทลาย เมื่อความเสียใจเกิดจากการพบความจริง ทั้งที่เราได้ทุ่มเททำจนหมด ทุกสิ่ง เมื่อใจที่ครั้ หนึ่งนั้นเคยยังมีแรง กลับดูเหือดแห้งจนไม่เหลืออะไร เมื่อฟางเส้นสุดท้ายกำลังจะขาดหายไป ในเวลานั้นเรากำลังจะได้พบ บทเรียนสำคัญแค่ไหนรู้ไหม บทเรียนนี้ไม่มีสอนต้องผ่านพ้นความทุกข์ร้อน เท่านั้นจึงเข้าใจได้ จะต้องเสียใจกี่ครั้งแต่ก็คุ้มเมื่อแลกกัน เพราะว่าหาเรียนไม่ได้จากที่ไหนบทเรียนที่ทำให้ใจของเรารับรู้ ว่าไม่มีอะไรคงอยู่เสมอไป เป็นบทเรียนชีวิตที่แสนจะยิ่งใหญ่เมื่อใจของเรานั้นยอมรับมัน ความพยายามนั้นกลายเป็นสิ่งที่ผิด เมื่อความตั้งใจไม่มีค่าอะไร เมื่อทางที่เคยเดินมาตลอดคือทางที่เลือกพลาดไป ในช่วงเวลานั้นเรากำลังจะได้พบ บทเรียนสำคัญแค่ไหนรู้ไหมทุกคนครับช่วยกันร้องหน่อย
ร้องด้วยกันนะครับ
บทเรียนนี้ไม่มีสอนต้องผ่านพ้นความทุกข์ร้อน เท่านั้นถึงเข้าใจได้ จะต้องเสียใจกี่ครั้งแต่ก็คุ้ม เพราะว่าหาเรียนไม่ได้จากที่ไหนบทเรียนที่ทำให้ใจของเรารับรู้ ว่าไม่มีอะไรคงอยู่เสมอไป เป็นบทเรียนชีวิตที่แสนจะยิ่งใหญ่เมื่อใจของเรานั้นยอมรับมัน
คุณแชมป์จาก Crescendo ครับ
ว้าวบทเรียนที่ทำให้ใจของเรารับรู้ ว่าไม่มีอะไรคงอยู่เสมอไป เป็นบทเรียนชีวิตที่แสนจะยิ่งใหญ่เมื่อใจของเรานั้นยอมรับมัน ว้าว ความผิดหวังจึงจะเปลี่ยนเป็นพลังได้
เมื่อใจของเรานั้นยอมรับมัน คุณอาวินัยพันธุรักษ์ครับ
ขอบคุณคุณอามากครับผม
ขอบคุณครับป๊อดครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับคุณอาครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ช่วยปรบมือให้คุณอาอีกทีนึงนะครับ
Yeah.
ขอขอบคุณบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตนะครับ เอาความสุขในทุกอย่างเมืองไทยประกันชีวิต ขอขอบคุณธนาคารออมสิน ขอขอบคุณ MGC Asia ขอขอบคุณสิงห์ไลฟ์
ขอขอบคุณเซียงเพียว ขอบคุณ HB Design Square และ Concept Play Furniture
ขอเชิญทุกท่านมาร่วม บรรเลงเพลงสุดท้ายด้วยกัน ทุกฤดูร้อนนะครับ มักจะมีความรักซ่อนอยู่
พี่บอย เราขอบคุณคนดูด้วยไหมตอนนี้
อ๋อเราจะขอบคุณตอนจบมา
โอเค <laughs> โอเค
ขอบคุณตอนนี้เลยก็ได้จะเดี๋ยวลืม
ขอบคุณตอนนี้เลยได้ไหม ขอบคุณทุกคนมากนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ที่มาดูคอนเสิร์ตในวันนี้ของเรา
ขอบคุณทุกท่านนะครับถ้าไม่มีพวกท่านก็ไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็ไม่มีความ เขาเรียกว่าอะไรกระชุ่มกระชวยหัวใจนะฮะของผมนะครับ
ชายวัย 58 และชายวัย
ของชายวัย58อย่างนี้
54
คุณยังไม่ถึงแล้วมั้ง
ถึงแล้วครับ
ถึงแล้วฮะโอเค ถ้าพอ
ไม่รู้ว่าคอนเสิร์ต
ก็ถ้าไม่สบายอะไรเราก็ไปศิริราชกันนะฮะเราก็
อ๋อพรุ่งนี้คอนเสิร์ตรอบศิริราช
ใช่แต่เวลาผมฝากเงินนะผมจะฝากเงินกับออมสินนะ ถ้านั่งถ้าจะขับรถผมจะขับ Xpeng
อ่าใช่
แล้วเวลา
ที่มา Expert
ใช่แล้วเวลาผมประกันชีวิตผมประกันกับใครรู้ไหมฮะ
ใช่ นะ
เมืองไทยประกันชีวิต
ผมก็ใช้เก้าอี้ของ SB Design
อ๋อแล้วคุณดมยาดมอะไรฮะ
ใช่ เออเสียงเพียวไง
เรามีอะไรอีกไหมฮะ ถ้าไม่มีแล้ว
อะไรนะ
อ๋อขอบคุณที่สุด คนที่ต้องขอบคุณที่สุดก็เดินกลับไปแล้วนะก็คือสิงห์ไลฟ์นะครับผม ก็โอเคทุกฤดูร้อนนะครับมักจะมีความรักซ่อนอยู่นะครับแล้ว ความฤดูร้อนเหล่านั้นเนี่ย มันเป็นความรักที่กระชุ่มกระชวยหัวใจในตอนวัยรุ่นนะฮะเรากำลังจะร้องถึงเพลงความรักครั้งแรก เป็นการปิดท้าย 325 วินาที
ว้าว
นี้นะครับ
โอเค
ขอเชิญคุณมดมาร้องแล้วก็ผมหวังว่าทุกท่านจะร้องด้วยกันได้นะครับนี่เป็นการปิดคอนเสิร์ตที่ บ้าบิ่นมากๆแต่คุณปอยเป็นคนเลือก
ผมเป็นคนเลือกเพลงนี้เองฮะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่คุ้น
ฤดูร้อนเอาใหม่เอาใหม่ใหม่ใหม่
ฤดูร้อนที่ฉันไม่เคยลืม ไม่ว่าวันและคืนจะผ่านพ้น เท่าไร ยังคงเป็นความหลัง ที่ไม่อาจลบเลือนไปได้ ทุกๆครั้งที่คิดถึงยังคงยิ้ม แต่น้ำตาก็รินโดยไม่ได้ตั้งใจ ความรักแรกของฉันกับฤดูร้อนที่แสนจะยิ่งใหญ่ แม้สุดท้ายไม่ได้รักกันแต่ช่วงเวลาเหล่านั้นจะงดงามเสมอไป ภาพมาอาจเปลี่ยนแปลงแต่ความทรงจำยังสว่างอยู่ข้างใน ยังเปล่งประกายยังสุขสดใส แม้สุดท้ายไม่ได้คบกันแต่ช่วงเวลา เหล่านั้นจะงดงามอยู่เรื่อยไป ภาพมันอาจเปลี่ยนแปลงแต่ความทรงจำยังสว่างอยู่ข้างใน คิดถึงเมื่อไรยังชัดเจนเสมอ แม้สุดท้ายไม่ได้รักกัน แต่ช่วงเวลาเหล่านั้นที่ฉันเคยได้พบเธอ 16,800 วินาทีที่ไม่มีวันลืมได้เลย ยังเปล่งประกายงดงามเสมอ ยังสุขสดใส ในใจเสมอ ขอบคุณครับ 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 Yeah! Woo! ขอบคุณทุกคน ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก Love you Love you.
Thank you.
ครับ ครับ
แม้สุดท้ายไม่ได้รักกันแต่ช่วงเวลาเหล่านั้นจะงดงามเสมอไป ยังเปล่งประกาย ยังสดใส บายบาย ขอบคุณทุกคนจริงๆ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ ขอบคุณจี ขอบคุณปอ ขอบคุณไอซ์ขอบคุณแม่ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับนักดนตรีเราทุกคน คุณมดเป็น music director นะครับ คุณป๊อปและคุณจีนะครับ คุณแอม และทุกท่านที่อยู่ที่นี่ ผมเริ่มสมองหมดแล้ว เราขอขอบคุณอีกทีหนึ่งแล้วก็ bye bye แล้วนะ โอเค ผมขอยืนใกล้บิวกิ้นเลย พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นนะฮะ มีอะไรไหมครับคุณป๊อตขอบคุณทุกท่านจริงๆ จากหัวใจ
ครับผมแต่หัวใจผมเพิ่งมา ตรัสรู้เมื่อกี้นี่เอง เราควรทำคอนเสิร์ตแค่วันเดียว เพราะมันเหนื่อยมาก แต่พรุ่งนี้เราจะทำอีกวันหนึ่ง
เพราะเราขายบัตรไปแล้ว
ใช่
ครับ
แล้วเดี๋ยวเรา
และพรุ่งนี้เราจะทำให้เต็มที่
ผมจะไปดริปวิตามินที่ศิริราช
ใช่
ครับผม
ใช่
ใช่
ครับผม เจอกันพรุ่งนี้
นะครับ
และคอนเสิร์ตบอยป๊อดไม่รู้ว่าจะจัดขึ้นอีกเมื่อไหร่นะครับ
ฮะ
แบบนี้ขอบคุณที่มาเป็นหนึ่งในวันประวัติศาสตร์นี้นะครับขอบคุณมากๆ
เนี่ย ขอบคุณครับ
Love you ขอบคุณครับ Good night
กลับบ้านดีๆนะ
ครับผม ชั้น3ชั้น2ขอบคุณครับ
Summer แล้ว Summer Summer Summer